นี่ค่ะ มีคนถามว่า มีปัญหาในที่ทำงานบรรยากาศมาคุเหลือเกิน เจ้านายก็ไม่เมตตา แถมเพื่อนร่วมงานก็ยังสร้างปัญหาไม่หยุดอีก ปวดหัวไปหมดเลย จะทำยังไงดีนี่นะคะ อาจารย์แนะนำง่ายๆเลยนะคะ ตักน้ำมา1แก้วค่ะ น้ำ1แก้วนะคะ นี่น้ำแบบนี้เลย1แก้วนะคะ แล้วก็ต้องเป็นแก้วใสด้วยนะคะ และใช้หินคริสตัลควอตซ์ค่ะ คริสตัลควอตซ์แบบนี้ค่ะนะคะ ใส่ลงไปเลยในน้ำ นะคะ เราจะใส่หินลงไปก่อน แล้วก็เอาน้ำใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แต่ ข้อสำคัญก็คือน้ำจะต้องท่วมปลายหินนะคะ น้ำจะต้องท่วมหินเท่านั้นนะคะ แล้ววางไว้ขวามือเราของโต๊ะทำงาน เวลาเรานั่งแล้วแก้วน้ำอันนี้จะต้องอยู่ขวามือของเรานะคะ แล้วรับรองเลยว่ามันจะเป็นการตกกระทบสิ่งไม่ดีต่างๆค่ะ ความวุ่นวายต่างๆก็จะไม่ถึงตัวเรานะคะ